ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเมื่อราชินีชนกับราชา ใครตายจันทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ
บ้านเราเมืองดีจันทบุรี
กันพี่อยากมาอยู่เมืองจันทร์แต่บุญพี่นั้นคงจะไม่มี
แปลงใหญ่ของเราเขาคิชกูฏ
แปลงใหญ่สวนมังคุดที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีดีด้วยรัฐสนับสนุนเครื่องมือทำสวนให้
พันไร่จากเขาคิชกูฏแปลงใหญ่เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 6-70 ล้านบาทครับ
ทุกปีจะเป็นอย่างนี้
ครับ
มีองค์ความรู้ต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมตลอดเวลา
เขาจะได้เตรียมวางแผนจะรองรับยังไงสิ่งที่จะเกิดขึ้นการจัดการผลผลิตในสวนลานประมูลการแปรรูปรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นพร้อมรับความเสี่ยงที่จะมี
ชาวสวนมังคุดพอใจ
ได้อะไรจากแปลงใหญ่
ได้ทั้งความรู้ได้เงินครับ
อ๋อ
คิดว่าพวกเรารับมือได้ค่ะ ไม่น่ากลัว
มังคุดเกรดพรีเมียมทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
70% ค่ะ
พจมานทำมังคุดเยอะไหม
300 กว่าต้นค่ะ
หาทางเป็นมังคุดผลใหญ่ให้ได้
เพื่อราคาจะได้เพิ่มขึ้น
ครับผม
แต่ที่น่าห่วงคือปีนี้มังคุดดกมากรวมทั้งประเทศประมาณ 500,000 ตันประดังกันออกมาในเดือนพฤษภาคมตลาดจะยังไง
เราจะพยายามกระจายทั่วประเทศให้มากที่สุดปีนี้ออกมาเต็มที่พฤษภาคมพร้อมๆกับทุเรียนเลยค่ะปีนี้ค่ะ
จากนี้ไป พฤษภา <laughs> พร้อมกันเลยพี่กับน้องมาพร้อมกัน
ค่ะ มาพร้อมกันค่ะ
<laughs> คิงกับราชินีมาพร้อมกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มาเยอะมากค่ะปีนี้
ปัญหาหนักไหมครับ
พวกเรารับมือได้ค่ะ
<laughs> นี่ลูกพระเจ้าตากต้องอย่างนี้ปัญหามีไว้แก้
ใช่ค่ะ
นะ
สรุปได้อย่างนี้อย่างนี้ฮิว่าอีก3 เดือนร่วมกันขบคิดคงคลายปัญหาขอรับ
Everybody, are you okay?
Yes yes yes
ดีใจหนักหนาที่ได้มาเมืองจันทร์หากมาทุกวันมันคงจะดี เมืองเพชรเมืองพลอยอีกผลไม้มากมีน้ำใสทะเลสวยดีประไม้ก็มีที่เมืองจันทร์ ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากเห็นเกษตรกรทุกคนเอาชนะกับทุกปัญหาได้เขาคิชกูฏจันทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ
เมืองเพชรเมืองพลอยอีกผลไม้มากมี น้ำใสทะเลสวยดีประไม้ก็มี